สวัสดีค่ะ ไอจัง Channel ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวอิคาโฮะ ออนเซ็นค่ะ ซึ่งจะตั้งอยู่ในจังหวัด Gunma ค่ะ ออนเซ็นของที่นี่จะเป็นออนเซ็นที่มีน้ำสีน้ำตาลแดง เป็นสิ่งขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ ส่วนแลนด์มาร์คสำคัญของอิคาโฮะ ออนเซ็นก็คือว่าเขาจะมีบันไดหิน สามร้อยหกสิบห้า ขั้น ถ้าเราฟังดูว่า สามร้อยหกสิบห้า ขั้นก็จะดูฟังแล้วเหนื่อยแล้วก็ท้อนะคะ แต่ว่าในระหว่างทางที่เดินขึ้นบันไดไปก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจให้ชิมช็อปเพลินๆตลอดทางเลยค่ะ โดยอาจจะเริ่มจากศาลเจ้าเป็ดน้อยที่แสนน่ารัก มีร้านคราฟต์เบียร์ ร้านขายของฝาก คาเฟ่ ที่ติดใจมากในทริปนี้ก็เด็กๆก็จะติดใจร้านพุดดิ้งค่ะ แล้วก็มันจู มีมุมถ่ายรูปต่างๆมากมายที่รอเราอยู่นะคะ ณ ขั้นบันไดที่ สามร้อยหกสิบห้า ก็จะมีศาลเจ้าอิคาโฮค่ะ ที่จะโด่งดังเรื่องค้าขายความรักและก็การขอลูกค่ะ หลังเดินมาเหนื่อยๆเราก็จะแวะขอพรที่ศาลเจ้านะคะ แล้วก็จะเดินทะลุไปด้านข้างก็จะเจอกับสะพานโค้งสีแดง ใกล้ๆกันก็จะมีออนเซ็นกลางแจ้งอิคาโฮค่ะ ที่นี่เป็นวัดจีนนะคะ ชื่อฟุโกซังโฮซึจิค่ะ ที่นี่จะมองเห็นวิวได้กว้างขวางเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พากันไปขอพรที่วัดค่ะ ที่วัดนี้คนเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงปีใหม่ด้วย เสร็จแล้วเราก็จะไปทานอุด้งกันนะคะ ซึ่งเรียกว่ามิซึสวะอุด้ง อุด้งของที่นี่เขาจะทำมาจากแป้งสาลีคุณภาพสูง แล้วก็ใช้น้ำพุสะอาดและเกลือคุณภาพสูงค่ะ ทำให้อุด้งมีสัมผัสที่หนาและก็กระชับนะคะ จะรู้ทานแล้วจะรู้สึกเหนียวนุ่มค่ะ แล้วก็จะทานในรูปแบบที่ว่ามาพร้อมตะกร้าหรือว่าเสื่อไม้ไผ่ ทานพร้อมกับเทมปุระ เทมปุระของที่นี่เขาจะใช้ไม้ตาเกะค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วไปเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ ฝาก Subscribe และไลค์หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ